สวัสดีค่ะดีไซน์เกลลี่โอ้นี่นะคะ ทุกคนวันนี้ดีไซน์ก็มาหาพี่เกลลี่นะนัดกันมาเที่ยวงานวัดนะคะ ทุกคนปะตอนนี้เราอยู่ที่วัดแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนนี่ไป โอ้โหจะเล่นอะไรกันคะ
เล่นยิงปืนค่ะ
เล่นยิงปืนอีกแล้วนะทุกคนไปงานที่ไหนเจอยิงปืนต้องยิงตลอดเลยนะ มันเหมือนเป็นการท้าทายว่าแบบว่าจะยิงโดนกี่ตัวอะไรอย่างนี้เนาะ
ล่วงหนึ่งตัวได้อะไรอ่ะ
มาดูกัน ว่าจะร่วงกี่ตัวนะคะ ทุกคนอ้าวยิงเล็ง เฮ้ยลงด้วยเอ้ยหนึ่งตัว
สะสมให้ครบ10 ตัวใช่
ใช่ถ้า10ตัวจะแลกตัวจะแลกตรงนั้นได้นี่
เอาหมีไหมน่ารักสุดละหมีแบน
โอ้แต่ตุ๊กตาแบบว่า <laughs> เอาลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยมันหนักนะ
เออ เฮ้ยไม่ลงอ่ะ
ตัวไหน
มารอดูกันนะทุกคนว่าสองคนนี้เขาจะยิงลงกี่ตัวนะเมื่อกี้ดีไซน์ยิงลงไปตัวหนึ่งละอุ้ยโดนแต่ไม่ลง โอ้โหสรุปว่าเมื่อกี้ปาลงกี่ตัวคะเมื่อกี้
เราได้หนึ่งตัวนี่เราได้หนึ่งตัว
เอ้ยไม่ใช่ยิงลงกี่ตัว เอ้า
ยังไม่ได้บอกเขาเลย
ลืม <laughs> ยิงลงหนึ่งตัวลืมบอกเขานะ <laughs> ได้แล้วปะแล้วก็นี่นะจะไปปาโป่งกันต่ออีกแล้วนะคะ
ถือให้หน่อย
ทุกคนนะมาดูกันคนละ20 บาทใครจะแตกเยอะกว่ากันนะมาลุ้นกัน เกลลี่ปาคนแรกป้าอุ้ยลูกแรกไม่แตกโอ้ยดีไซน์ก็ไม่แตก แตกแล้วหนึ่ง ดีไซน์ไป แรงๆเออแตกเหมือนกันเอาลูกสุดท้ายแรงๆโอ้ย โอ้ย <laughs> แตกคนละดอกเหมือนกันเลยไปหาของกินไป
ไปซื้อน้ำ
อ่ะมาซื้อน้ำกันต่อนะโอ้โหน้ำเยอะมากทุกคนดูสิ โอ้เยอะมากซ้ำไหมอ่ะซ้ำไหมอ่ะ
เสียงดังมากเลยอ่ะ
โอ้น้ำเยอะมากเลยอ่ะ ดีไซน์เอาน้ำอะไรคะ
ดูก่อนถ้าไมโลพอเอาไมโล
ยัง เหรอยังไม่ได้เลือกใช่ไหมอ๋อพี่เกลน้ำอะไรคะ
ไมโล
ไมโล อ่ะดีไซน์บอกว่าเดี๋ยวชิมไมโลก่อนหูมีชาไต้หวันด้วยเต็มหลอดเลย นี่ เกลลี่ชิมดิเกลลี่ <laughs> ไปได้แล้วไปเดินไปตรงนู้นค่ะ ชิมสิชิมสิ ไป ดีไซน์ชิมยัง เป็นไงบ้างอร่อยไหม พี่เกลลี่บอกว่าคล้ายกาแฟ เหรอมันคล้ายกาแฟเหรอ ผมโอเคปะ ว้าวของกินเยอะแยะเลยนะทุกคน
เสียงดังมากใช่
เสียงดังมากไม่รู้จะได้ยินไหมดีไซน์ซื้ออะไรคะ
หนังไก่เขย่าวิงแซ่บ
<laughs> หนังไก่เขย่า วิงแซบอะ
ฮะ
ได้ยินไหม <laughs> นู่นไปดูดิ นี่เป็นหนังไก่แบบนี้ ว้าว มีหลายอย่างนะ ดูดิ ใช่ มา มีแบบนี้ด้วย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หนังปลาแซลมอน
หนังแซลมอน
ว้าว น่ากิน
ปวดท้อง
ปวดท้อง งานเข้า ไปหาห้องน้ำด่วนเลย ไปหาห้องน้ำอ๋อซูชิ โอเค
เร็วๆเหอะ
<laughs> นี่เกลลี่ปวดท้องเร็วๆดีไซน์เร็วๆ เฮ้ย นี่ดีไซน์นี้น่ากิน พอแล้ว โอ้โห ซื้ออะไรอีกแล้วคะดีไซน์ ไก่ไร้กระดูกอีกแล้วนะ งานไหนงานนั้นไม่เคยพลาด กินหมดไหมเนี่ย ของดีไซน์มีอะไรนะ หนังไก่เขยา ซูชิ แล้วก็ไก่ไร้กระดูกอีก เมื่อกี้แม่ไปซื้ออะไรมานะ อ๋อ ไก่เกาหลี นี่น่องไก่น่องไก่
ไม่หมดอะทำไงดี
เออทำไงแม่ช่วยกินไปซื้อขนมเบื้องต่ออยากกินขนมเบื้องค่ะ เอาไส้หวาน2 ถุง ไปนู่นไปซื้อตรงพี่โบพี่เอ็มเลยค่ะ หน้าร้านเดินไปหน้าร้านเลย